สวัสดีครับ ผมสัญชัยนะครับ จากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะพามาดูบ้านขนาด 3.5 คูณ 6 เมตรนะครับ เป็นบ้านสไตล์ Nordic House มี 1 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำและมีชั้นลอยด้านบนด้วยนะครับ วัสดุโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ตัวแผ่นพื้นก่อนที่จะปูไม้ลามิเนตนะครับ ก็จะเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด ฝาผนังทั้งนอกและในเป็นแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะครับ ฝ้าเพดานนี่ก็จะเป็นแผ่นยิปซัมแบบขอบลาดนะครับ พร้อมระบบไฟฟ้าภายในมีตู้คอน sumer กันดูดกันช็อตด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ห้องน้ำจาก American Standard ด้วยนะครับ บ้านหลังนี้งบประมาณอยู่ที่ 250,000 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งและฐานรากนะครับ ก็ตามตัวอย่างนี้ลูกค้าเป็นคนเทพื้นปูนรองรับเอาไว้นะครับ มาถึงผมก็จะเจาะ พุกเหล็กยึดตัวเสาบ้านลงกับพื้นคอนกรีตเอาไว้ ด้านหน้าตกแต่งไม้จริงนะครับ โดยการใช้ตะปูกาวนะครับ ยึดเกาะกับแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการรั่วซึมเลยนะครับ หน้าต่างวงกลมก็จะเป็นงานไม้จริงนะครับ เป็นงานเอา2-4ไม้เต็งเนี่ยมาทำ top ด้านหน้าก็จะปูกระเบื้องนะฮะเป็นกระเบื้องปกติทั่วไป การวางฐานรากนะครับ ลองดูนะครับ ผมไม่มีการดามเสากลาง ไม่มีการทำพุกลับนะครับ ลูกค้าขึ้นไปเดิน 4-5 คนพร้อมกับทีมงานนี่ลูกค้าชูนิ้วโป้งให้เลยนะครับ บอกว่าสมกับการรอคอยนะครับ สมกับการติดตามมาหลายปีนะครับ บ้านไม่มียุบไม่มีเยิ่มเดินไม่มีสั่นนะครับ ประตูหน้าต่างบานสไลด์พวกนี้จะมีมุ้งลวดมาให้ภายในตัวนะครับ พื้นบ้านเป็นพื้นไม้ลามิเนตลายไม้สักนะครับ ส่วนสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ย3.70 เมตรนะครับ บริเวณใต้ชั้นลอยเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่ 2 เมตร จากพื้นชั้นลอยถึงฝ้าเพดานมีส่วนสูงอยู่ที่ 1.6 เมตรนะ ถ้าจะขึ้นไปยืนจะวางเฟอร์นิเจอร์ไม่แนะนำนะครับ ก็แนะนำเป็นฟูกที่นอนเป็นเบาะที่นอนนะครับสำหรับนอนและเก็บของโดยเฉพาะ งานบ้านหลังนี้ก็จะมีประตู สำหรับต่อเติมซักล้างห้องครัวด้านหลังเช่นเคยนะครับ ห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับ อ่างล้างหน้าชักโครกกระจกฝักบัว และพัดลมดูดอากาศนะครับ พร้อมช่องแสงบานสไลด์มีมุ้งลวดนะครับ วงกบ ที่ผมใช้ทั้งหลังเนี่ยเป็นงานไม้จริงหมดเลยนะครับ ไม่ได้เอาวงกบ UPVC มาใส่นะฮะอายุการใช้งานเนี่ยสั้นไปนิดนะฮะก็เลยจัดเป็นไม้เต็งเก่าให้นะครับ บันไดเดินขึ้นเนี่ยแบบมาตรฐานนะครับ มาสู่ชั้นลอยด้านบนกว้างๆนอน 3-4 คนได้สบายๆไม่เบียดครับ จุดปลั๊กไฟนี่มีให้แบบจุใจนะครับ งานปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนี่มีให้แบบจุกๆ งานกระจก สามเหลี่ยมนะฮะด้านหน้าจั่วทั้งหน้าและหลังนะฮะเพื่อทัศนวิสัยในการนอนนะฮะมองเห็นวิวได้ทั้งหน้าและหลัง แต่ถามว่าร้อนไหมก็ต้องบอกเลยนะครับ งานกลางวันนี่ร้อนแน่นอนแอร์แนะนำสตาร์ทที่ 12,000 BTU จนถึง 18,000 BTU นะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรมาพูดคุยกับผมได้นะครับ ที่เบอร์โทรและ LINE ID ที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะครับ สวัสดีครับ